ถือว่าประเดิมขอให้มันเป็นคลิปที่แบบ ร่ำรวยนะ รุ่งๆหน่อย EA มา โอ้โห CM ปะโอ้โห ว่าละ มา ลุ้น ขอลุ้นธงก่อนดีๆ ฝรั่งเศส บราซิล CM ใครวะ ว่ามันใช้เอาไปแลกแต้มก็เยอะอยู่คุณผู้ชม ไปอีกแสงหนึ่งนะครับ ผมกดลั่นไปเลย มา ขอดีๆ EA สักทีเถอะ109ฝรั่งเศส RB LW
ผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำสำหรับร้าน Over Top Up ราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่โดน refund ปลอดภัย 100%มีเกม ROV กาลินชา เปส และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
กราบสวัสดีนะครับชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันดูนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาพังทีมนั่นเองนะครับ เป็นการพังทีมที่เริ่มจัดหาตัวนักเตะ TOTS นั่นเองนะครับ ผมก็ได้ทำการจัดพังทีมนะเอานักเตะตัวหลังท็อปพวกมาลินี่ ฟันไดซัมบอตต้า คายวอลเกอร์ แล้วก็ดอนนารุม่าพวก TY แล้วก็กิจโค้ดนีออนนะครับ ย่อยสลายไปกับ TOTS ผลประกอบการว่าเกลือจัดๆคุณผู้ชม อย่าหาลองไปทำนะ อันนี้ผมทำก่อนที่ยังไม่ได้ลงคลิปนะ เพราะว่าถ้าลงไป กลัวจะแบบ มันไม่น่าลงเพราะมันไม่คุ้มอ่ะ ผมก็เลยอยากลองทำดูเผื่อมันมีโชคนะ แต่ว่าปรากฏว่ามันไม่มีโชคเลยนะครับ ผมก็เลยจะจัด EP นี้เป็น EP ที่ 1 ในการที่จะสร้างทีม TOTS ที่ดีที่สุดของผมนะครับ ผมจะไป OVR 114 นะครับ โดยการผมจะเติมทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แล้วแต่ผมก็ยังไม่รู้กำหนดตัวเองว่าจะเติมเท่าไหร่ ก็ขอจะเติมเป็นทีละ EP EP อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็น EP ท้ายๆอย่างเงี้ย อาจจะเติม หนักๆหน่อย มีโอกาสได้เห็นหมื่น 15,000หรือว่า 20,000 FC ประมาณนี้ครับเพราะว่าผมจะทำการไล่หานักเตะ TOTS ที่ดีที่สุดนะครับ เอาใส่ในทีมนั่นเอง ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากเป็นแรงใจให้ผมคนละ1ไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับผู้ชมแค่1ไลค์แค่นั้นก็ เป็นกำลังใจให้กับช่องผมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ
1 hour later.
ใจหนึ่งผมก็อยากเปิดแพ็คนี้นะ เพราะว่ามันได้ชิ้นส่วน TOTS แต่ว่า ผมไม่ต้องการนะ ผมต้องการนักเตะเอาไปย่อย เพื่อที่จะเอาค่า VR ของนักเตะให้ได้เยอะกว่าชิ้นส่วน TOTS 30 ตรงนี้นะ ถ้าเราได้เกินคาดถือว่าเราคุ้มกว่าแพ็คนี้นั่นเองนะเพราะแพ็คนี้ rate มันน้อยนะคุณผู้ชมผมก็เลยขอที่จะ ข้ามไปก่อน ขอที่จะไม่เอาตรงนี้ละกันนะ ไปผู้ชมเดี๋ยวขอรั่นกันก่อนที่ 500 AFC point กันก่อนนะ ลุ้น 104 ถึง 109 นะครับ ถ้าเราได้ฟานบาเทนตูราม อองลีอาโนเวลัน ประมาณนี้หรือว่าจะเป็นดอนลูมาผมมองว่าคุ้มแล้วแค่นั้นนะครับ ที่ผมต้องการ เพราะว่าอย่างน้อยประหยัดแต้มสำหรับในสัปดาห์แรกนั่นเองนะ เพราะว่าเดี๋ยวกุลิตจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะ รุดกุลิตผมจัด แต้มเอาแน่นอนเพราะว่าแม่งเล่นหลายตำแหน่งนะ CM SG CDM นะ คือแม่งแบบครบจบอะแล้วก็ตัวบั๊กด้วยนะ ไปแพ็คแรกกันก่อนนะผู้ชม รอบนี้ขอ2 แสงพ่อนะครับ ขอ108ไปนะอยากเห็นว่ะ ถือว่าประเดิมขอให้มันเป็นคลิปที่แบบ ร่ำรวยนะลุ่งๆหน่อยเอ มา โอ้โห CM ป่ะโอ้โหว่าละ PSV ตัวเดิมเลยผู้ชม อุ้ย105ว่ะโอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่ว่ะ อย่าได้ดีกว่านี้ อย่าได้เยอะกว่า105ขอ108 109ไป109ก็จบที่ บาเทนตุลามะ หลักๆก็อยากเอาประมาณนี้แหละ อีกแสงหนึ่งนะครับผมไปเลยนะผู้ชม มา ลุ้น ขอลุ้นธงก่อนดีๆฝรั่งเศส บราซิล CM ใครวะ โอ้โห104แม่งเอ้ยตัวนี้แม่งมาทำมะเขืออะไรวะ โอ้โหจบแล้วผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ500 FC ดีสุดคือ105นั่นเองนะครับแย่สุดคือ104ตรงเรทนะ ไปเดี๋ยวจะมาลั่นแพ็คนี้เป็นการทิ้งท้ายแล้วกันนะ อันนี้จะประกอบด้วยมาร์คเชลโน่1ตัวนักเตะ TOTS OVR 104ถึง191แล้วก็นักเตะ TOTS VR 103ถึง109นั่นเองนะครับจำนวน2ตัวนะลุ้นว่า ในแพ็คนี้จบครบที่ 1000 FC ผมจะได้ตัวดีหรือเปล่าคุณผู้ชม ไปรอลุ้นกัน นะ คุณผู้ชมเปิดได้ใครลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะผมก็อยากรู้ว่าคุณผู้ชมจะเกลือแบบผมหรือเปล่านะ GTS แม่งเอาเยอะจริงนะ เปิดมายังไม่เคยได้108 109เต็มที่ผมเปิดได้107แอบเปิดมาได้ลาบิออสนะคือ107ก็ยังดีอ่ะว่ามันใช้เอาไปแลกแต้มก็เยอะอยู่คุณผู้ชม ไปอีกแสงหนึ่งนะครับผมกดลั่นไปเลย มา ขอดีๆสักทีเถอะ109ฝรั่งเศส RB LW ไอคอนเฮ้ยอองลีเจ๊เคอองลีมา เอ้ยอองลี109คุณผู้ชม เจ็ดเป็ด มาว่ะ โอ้โหได้เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรก ที่ผมเปิดได้อองลี109อย่าลืมนะผู้ชม ยังมีลุ้นด้านในอีกนะครับยังมีลุ้นด้านในว่าผมจะได้ใครนะ3มามึบ 109แค่ตัวเดียวอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะ แฮงโก้นะ105นั่นเองนะเอาไปแลกแต้มได้อยู่นะ โอ้โหตกใจมาฝรั่งเศส ผมก็ใจหนึ่งผมคิดว่าบาโคล่ามาเพราะว่ามันตำแหน่งนี้คุณผู้ชมบาโคล่ากับอีกตัวหนึ่งนะแต่ว่าเฮ้ยไอคอนมาแม่งไม่ใช่ว่ะ โอ้โหอองลีมาว่ะผู้ชม ถือว่าภารกิจเราสำเร็จค่อนข้างที่เยอะเพราะว่าองลีก็อยู่ในการเงื่อนไขที่ผมอยากได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห แม่งมาแพ็คสุดท้ายพอดีว่ะ ย่อยเอาแต้มไปย่อยสลายดีกว่าผู้ชมผมคิดว่าน่าจะคุ้มกว่านะ เนี่ย โอเค80แต้มก็ยังดีอ่ะยกเว้นอองลีตัวเดียวนะครับที่ผมจะไม่ทำการแลกนะตอนนี้เท่ากับว่าเก็บมาได้540ชิ้นส่วน TOTS แล้วนะ ไป อองลีเข้าทีมเลยคุณผู้ชม เอาว่ะ อองลีผมแม่งมาคุณผู้ชม ไอ้เราก็แบบโอ้โหมายังไงวะนะ โอ้โหได้เห็นอองลีมาว่ะโอ้โหอองลีมันรักผมเนี่ยมันอยากให้ผมเข้าทีมเนี่ย คือวิ่งไวจัดนะผู้ชมดูดีแข็งนะยิงไวด้วยนะ ผมจะทำการ เพิ่มแรงไปก่อนนะครับ มา ผมจะไม่ทำการแลกเปลี่ยนเด็ดขาดนะเพราะว่าอยู่ในการเงื่อนไขทำทีมของผมนะครับ รอบนี้ที่แบบสดๆเลยนะผู้ชม ได้เห็นอองลีแบบเต็มตาจัดๆนะไอตอนแรกเราก็คิดว่าบาโคล่ามานะแต่ว่าแม่งเป็นลูกไอคอนโอ้โหอองลีโหผมช็อกเลยนะ เอาว่ะ ไป 20 เซนติดไป ไหนๆก็อองลีมาละ โอ้ยไม่ว่ะอองลีผมต้องขึ้นเม็ดส้มนะผู้ชมวันนี้ อุ้ยเม็ดแดงอ่ะโอเคได้อยู่ เฮ้ยคุ้มว่ะ อุ้ยเป้าหมายคือเม็ดส้มได้นะเนี่ยผู้ชม ไปเม็ดส้มไปจบ โอ้โหรอบแรกไม่มาว่ะ อ่ะสูตรจิ้มรัวๆแล้วก็กด ไป เม็ดส้มไปสวยๆ โอ้ยไม่มาว่ะ ไป รอบที่3นะผู้ชมอองลีเม็ดส้ม โอ้โหรอบที่4ไป ขอหน่อยเว้ยอองลีเม็ดส้มหน่อย โอ้โหรอบที่5ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเก็บมาร์คเชไว้ตีตัวอื่นเถอะ โหไม่ติดจริงดิ อ่ะรอบที่6 โอ้โหไม่มาว่ะรอบที่7ไป ต้องติดแล้วรอบที่7โอ้โห รอบที่8ถ้าหมดนี่ผมขอตี 100% เลย เฮ้ยโอ้โหรอบที่8มาว่ะ ก็ถือว่า ก็คุ้มอ่ะดีกว่ายังเลยร้อยดีกว่าเลย10ตัวไปอ่ะผมก็มองว่ายังไงก็คุ้มอยู่ว่ามาร์คเชก็ ค่อนข้างดีเยอะนะผู้ชมนี่นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้อัพอะไรแล้วนะผู้ชม ฝีเท้า164นะ การยิง149ประมาณนี้เลย stat เดี๋ยวขออัพก่อนผมจะอัพเป็นคล่องแคล่วนะผู้ชมอัพตามผมได้นะคล่องแคล่วนี่จะอัพสุดแล้วก็รอม ดอยเตอร์แล้วก็รวมถึงการเลี้ยงบอลนะครับ สามารถโยกมาเล่นหน้าเป้าได้ตัวนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้ผู้ชมนี่ stat มัน วิ่ง177นะยิง154การส่งบอล132การเลี้ยง167สภาพร่างกาย112ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวนะ คล่องตัวรู้สึกว่าน่าจะคล่องตัวกว่าตัวเก่า เร็วขึ้น ยิงแรงแข็ง เรื่อง work rate อะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะผู้ชม ถ้า เกิดว่า ดาวิดชิโนล่ามันมาจริงๆอ่ะผมก็ยังยกให้อองลีอ่ะเร็วกว่าดาวิดชิโนล่าถึงจะสองเท้าก็ตาม ผมอยากได้อองลีอยู่แล้วไงใจผมแบบถ้ามันมาก็เอาไปเล่นนะไม่เอาไปย่อยแต้มนะ ผมจะเอามาเล่นนะอยู่ในเงื่อนไขทำทีมด้วยนะผู้ชม ประมาณนี้ความฝันเราก็ได้อองลีเข้าทีมเรียบร้อยนะผู้ชม อองลีก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะใน EP แรกผู้ชมเปิดได้ใครอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะขิงกันหน่อยเว้ยผมมีอองลีเอาดิเอาดิอองลีผมมาว่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอตัว ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
Jack it up.